รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้ สวัสดีครับ นี่คือรายการสำหรับคนที่รักและหลงไหลนาฬิกา วันนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารจีนหนานหยวนนะฮะโรงแรมแกรนด์เมอร์คิวร์กรุงเทพฟอร์จูนครับมาพบกับแขกรับเชิญของผมที่เป็นนักธุรกิจที่ทำการค้าระหว่างประเทศนะฮะและมีความหลงไหลนาฬิกา Vintage อย่างแท้จริง และถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับนาฬิกาโรเล็กซ์ Vintage อีกคนหนึ่งของเมืองไทย เขามีชื่อว่าสันติสุขลิ้มรังสี และนี่คือรายการ Talk Time
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุขนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ตั้ม
เชิญเลยครับ
พี่ตั้มครับ วันนี้พี่ให้เกียรติรายการเราจริงๆเลยนะฮะเพราะปกติแล้วเนี่ยพี่จะไม่ค่อยออกงานสักเท่าไหร่นัก
ครับ
แต่วันขอบคุณมากเลยนะพี่นะครับ
วันนี้มาให้โดยเฉพาะเลย
นะ ครับพี่ตั้มครับเริ่มต้นการหลงใหลนาฬิกาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
นาฬิกาเนี่ยเล่นมาตั้งแต่เรื่องเป็นสมัยนักเรียนแล้วฮะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เล่นก็เป็นลักษณะเป็น modern
อืม
เล่น modern ซะส่วนใหญ่
ฮะ
พอหลังๆมาเนี่ยช่วงระหว่าง 8 ปีหลังเนี่ยที่มาหันมาสนใจในเรื่องของ
ครับ
Vintage เป็นพิเศษ
ฮะ
แล้วโดยเฉพาะเล่นแต่เฉพาะ Rolex เท่านั้น
อืม
นั่นก็คืออะไรที่แบบชอบมากๆใน
ฮะ
Vintage Rolex มันมีอะไรที่มันเป็น
อืม
สีสัน มันเป็นอะไรที่มันเป็นพิเศษเฉพาะ
ฮะ ครับแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเล่นมาเกือบหมดแล้วว่างั้นเถอะรุ่น modern
หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> ที่เป็น mainstream ที่ทุกคนเล่นกัน
ทุกอย่าง
สัมผัสมาหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
สุดท้ายมาจบลงที่ Vintage
ใช่ครับ
เพราะอะไรต้องเป็น Vintage
อาจจะเป็นเพราะว่า มันคนทั่วไปมักจะบอกว่าไอ้ Vintage เนี่ยมันมาเล่นเฉพาะหลังจากประสบความสำเร็จแล้วนะ ถึงจะมาเล่น Vintage
อ๋อเขานิยามกันอย่างนั้น
เขาคิดกันอย่างนั้นเขาคิดกันว่า
อ๋อคิดกันอย่างนั้น
Vintage เนี่ยมันอะไรของเก่าก็แล้ว แต่พอเริ่ม
อืม
พ้นวัยทำงานเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มมีฐานะ
อืม
ก็หันมาเล่น Vintage
อ๋อ
แต่โดยภาพรวมแล้ว Vintage ของผมเนี่ยเปรียบเสมือนว่าผมเคยซื้อนาฬิกา modern เยอะ
ครับ
พอซื้อเสร็จแล้วพอเวลาอยากจะไปเปลี่ยนเพราะว่าเรามีเยอะเราอยากขายต่อพอขายต่อเราก็โดดถูกหักราคาบ้างถูกนู่นถูกนี่ถูกติถูกต่อว่าต่อกันไปเรื่อยๆ
อืม ฮะ
พอต่อกันไปเรื่อยๆเราบอกเอ๊ะตายแล้วเราจะต้องมานั่งเสียเงินอย่างนี้ไปเพื่ออะไร
อันนี้มุมมองของนักธุรกิจเลยนะเนี่ย
ใช่
เพราะพี่ก็ทำธุรกิจระหว่างประเทศด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะแต่นาฬิกาส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาผมต้องเรียกว่าต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็ต้องหาแหล่งให้พบถึงจะได้มา
อืม อืม อืม
พอเราได้มาปั๊บเราถึงต้องรักษามันไว้
เพราะ ฮะ อันนี้มันเป็นการบ่งบอกถึงจุดหนึ่งของชีวิตเหมือนกันนะฮะพี่ตั้มถูกต้องไหมฮะ
ใช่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 
แต่ผมยังไม่ถึงตอนนั้นนะฮะ
ไม่ถึง
ผมขอเวลานิดนึงขอให้ผมได้เล่นพวก modern อะไรก่อนแล้วไม่แน่วันหนึ่งผมอาจจะมาเป็น Vintage นะครับวันนี้นำมา5เรือนคุณผู้ชมครับแต่ละเรือนต้องบอกว่าไม่ได้หาดูง่ายๆนะโดยเฉพาะเรื่องของสภาพของแต่ละเรือน นะฮะและความพิเศษของแต่ละเรือนพี่จะแนะนำเรือนไหนก่อนครับ
ใช่ ผมเอาแบบนาฬิกาส่วนใหญ่นาฬิกาที่เราซื้อที่ผมซื้อมาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่สั่งตัวนี้มาจากต่างประเทศหมด เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าใช่ฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ย
โอ้โหของ import ทั้งนั้นเลย
สมัยก่อนรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยเราใช้แต่
ฮะ
Day-Date Datejust อะไรประมาณนี้แหละเพราะว่า
คุณพ่อก็มีเรือนหนึ่ง
อาแปะอาโกชอบใส่กันแล้วไอ้ Submariner เนี่ยไม่ค่อยจะ
ฮะ
มีคนสนใจสักเท่าไหร่เพราะว่าสมัยนั้นอาจจะแบบมันไม่สวยมันไม่มีทอง
ครับ อืม อืม
มันไม่มีอะไร
ครับ
มันก็เลยต้องไปซื้อจากเมืองนอกแต่มีอยู่เรือนหนึ่งที่จะ
ฮะ
GMT ที่ผมได้มาที่ผมซื้อมาเลย
ฮะ ครับ
ที่เมืองไทยก็อาจจะเป็นเรือนนี้
ฉะนั้น5เรือนนี้มีเรือนนี้เท่านั้นที่
ซื้อจากเมืองไทยใช่ครับ
ซื้อในเมืองไทย ก็คือเรือนนี้นี่คือ GMT นี่คือรุ่นอะไรครับพี่
ครับ นี่คือ GMT 1675ครับแต่รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่ามันเป็น
ยังไงฮะ
Long E ตัว E ของเขาเนี่ยจะกว้างขึ้น อันนี้จะบอกว่ามันเป็นรุ่น
อ๋อ หมายถึง E ของคำว่า Rolex นี่นะฮะฮะ
หนึ่ง เห็น E ไหมฮะ E Rolex มันจะยาว E มันจะยาวปกติแล้วช่องไฟระหว่าง
อ๋อ
L กับ X เนี่ยมันจะห่างกัน
ห่างกันเออใช่มันเป็นช่องอ๋อ
คนที่เล่นกันก็คือเล่นตรงนั้นแล้วก็ผมซื้อมาแรกๆเนี่ย ทุกอย่างผิดหมด ภาษาไทยเราเรียกว่ายำ
อืม
ถูกยำมา
จดประกอบมันไง
จดประกอบ ยำมาจนแบบเราก็บอกตายแล้ว
อืม
เอามาแล้วทำยังไงดีล่ะเราก็รักเราอุตส่าห์เก็บสตังค์ซื้อมาไม่ได้หาง่ายๆเข็มก็ไม่ใช่เข็มไม่ใช่รุ่นนี้
ครับ ฮะ
สีเข็มสีแดงก็ไม่ใช่รุ่นนี้กระจกก็ไม่ใช่
ฮะ เอ้า โอ้ยำขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปเลยฮะเพราะว่า
อ่ะแล้วด้วยความเคารพนะฮะแล้วพี่ตอนซื้อพี่ไม่รู้เหรอครับว่ามันยำ
ผมพลาดสมัยก่อนเราต้องยอมรับว่าเราเรียนรู้
โอ้โห
เรียนพลาด นั่นแหละเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับ
นักปราชญ์ยังรู้พลาดเลยนะเนี่ยยังพลั้งได้เลยนะ
เราพลาด เราซื้อมาเพราะเราโอ้มันชอบนะมันทำยังไงดีมันของเก่าเราอยากได้นะเราอยากได้เป๊ปซี่
อืม ฮะ
เราบอกว่าเป๊ปซี่มันดูโอเคนะ
ครับ
แล้วก็เอาเป๊ปซี่มา
อ่า
สุดท้ายตัวนี้แทบไม่เหลือตัวเก่าเลยนอกจากตัวเคสของมัน
อื
นะฮะสุดท้ายเปลี่ยนหมดไม่ว่าจะกระจกไม่ว่าจะเป็นเข็มเข็มนี่ก็ไม่ได้หาง่ายๆ
ม ฮะ ฮะ
เข็มเนี่ยสั่งมาจากฝรั่งเศส อย่าลืมว่าเข็มมันต้อง matching กับตัวหน้าปัด patina ของมัน ถ้าคุณไปหาเข็มแน่นอนคุณไปหาเข็มที่อื่นมาก็ได้แต่สีมันไม่เหมือนใส่แล้วดูขัดตา
สีไม่เหมือน อันนี้พี่ให้ความรู้นิดนึงนะฮะไอ้ที่บอก patina patina นี่มันแปลว่า
คือ patina เป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่าจานนะ
อืม
ก็คือแผ่นของมันเนี่ยนะ patina มันจะมีตัวแผ่นแล้วก็จะมีตัวอักษรเขียน
อืม ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มีพลอตที่มันเป็นสีเหลืองๆนี่แหละ
อ่า
มันขึ้นอยู่กับตัวปีของมัน
ไอ้พวกหลัก marker อะไรพวกนี้ฮะ
อะไรพวกนี้ฮะยิ่งเก่ามันก็จะสีจืดขึ้นจางขึ้นอ่อนขึ้นบางทีก็เข้มขึ้น
อ่า อ่า อ่า
ดำขึ้นเหลืองขึ้นส่วนใหญ่ก็แล้วแต่คนเล่นบางคนชอบก็เหลืองมากๆถ้าเหลืองมากๆก็จะสวยมากๆเพราะคนบางคนชอบ
อืม อันนี้เขาเรียกว่า patina
เรียกว่า patina ครับ
อ๋อ
ครับ นะครับ
อ๋อเข็มนี่คือต้องไปสั่งให้มัน match กับสี
ใช่ต้องหา
สีมาก็ต้องหาอีก
แล้วสมัยนี้เราไม่เห็นนี่เราส่งมาทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเราต้องโพสต์ดูว่า
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เข็มนี่มันโอเคไหม อย่าลืมว่ารุ่นนี้เข็มแดงสังเกตเข็มแดงมันจะอยู่ล่างสุด
ฮะ ครับ
คุณซื้อมาผิดมันเอาแดงอยู่ด้านบนก็จบกันก็ใส่ไม่ได้มันต้องเป็นปีของมันเท่านั้น
อ๋อ โอ้โห
นะครับปี1969แล้วตัวนี้ไม่มีมันเรียกว่าไม่มีขัดเลยเห็นไหมจะคงสภาพมันจะเดิมมันจะมีร่องรอย
เดิมๆนะฮะ อืม
ของที่คนเก่าใส่
อืม
สายก็ไม่ใช่ผมก็จะไปซื้อสายใหม่มาสายนี่สายเก่านะที่หามานี่เป็นโฟร์ลิง7836
ครับ อืม โอ้โหนี่พี่ข้อมูลแน่นมากเลยนะ
มันต้อง
อย่าลืมฮะโอ้โทษทีฮะผมลืมไปว่าเซียนนาฬิกา <laughs> เซียน Vintage Rolex นะฮะ
ใช่เราต้องรู้จักสายของมันว่ารุ่นไหนใส่กับอะไร75ครับ
1675นะครับอ่ะเรื่องต่อมาเลยครับพี่ครับ
ต่อมาก็คือตัวนี้ก็มันตระกูลเดียวกันนี่คือ1675แต่ตัวนี้แตกต่างกับตัวนี้สังเกตได้ไหมครับ
ฮะ
แตกต่างกันตั้งที่กระจกตัวนี้มีตัวนูนแต่กระจกตัวนี้ไม่นูน
อ๋อเออใช่ตัวนี้มีตัวไซคลอปที่เขาเรียกไซคลอปนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ที่จะเป็น
ตัวนี้ Cyclops หมายเลข116นะครับ116แต่ตัวนี้ไม่มีไซคลอป
โอ้ทำไมมันไม่มีไซคลอป
ที่ 38จะเป็นรุ่นนี้ของมันคุณสังเกตเข็มไหมเข็มก็เป็นเข็มเล็ก
ฮะ
เข็มแดงก็จะเป็นเข็มเล็กเห็นไหมมันต่างกันเห็นไหมฮะ
ครับ อ๋อใช่หัวเข็มจะเล็กหน่อย
ใช่ตัวหนังสือเป็น gilt gilt ก็คือ gold text ก็คือเขียนด้วยตัวหนังสือสีทองมันแตกต่างกันเห็นไหมฮะ
อ๋อเออเนาะ
มันจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ตัวพลอตมันจะสีเหลือง
ฮะ
นะครับตัวนี้ตัวเหลืองเนี่ยใช้ ไทเทเนียมก็คือ
อ่า
วัสดุเรืองแสงเมื่อมันหมดอายุแล้วสีมันก็จะจางก็จะหายไปก็จะกลายเป็นสีเหลืองยิ่งเหลืองมากผมรู้สึกว่าราคามันก็แพงมากขึ้น
ครับ อืม มัน อืม
สวยจริงแต่ว่าถ้าเกิดขาวอาจจะไม่ชอบ
อืม
อันนี้ผมใส่ให้มัน match ดูกระจกมันจะเป็น superdome
Superdome หมายความว่ามันจะโค้งๆอืม
แล้วก็จะโค้งมนนะครับ เป็นเซลลูลอยด์ง่ายมากเอา
นี่นะ อ๋อ
polywash ขัดเช็ดปุ๊บใหม่ตลอด
อืม
นี่คือมนต์ขลังมีเสน่ห์ของ Vintage
อันนี้พี่หาจากที่ไหนนะเรือนนี้จำได้
ต่าง ประเทศหมดเลย
แล้วเวลาพี่ดูจากต่างประเทศพี่ดูเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่า
ก็มีทั้งหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แบบ Rolex Vintage Rolex Forum
อืม
ไปหมด PRF
แล้วพี่จะมั่นใจได้ยังไงฮะว่าของที่ได้มามันจะเป็นสิ่งที่เขา ประกาศไว้ในเว็บ
คือเราซื้อจากคนที่เราคิดว่าขายแล้วเราไว้ใจที่สุด เราไม่สามารถซื้อกับคนมั่วๆได้ผมโดนเยอะผมโทรสั่งไปผมเมลสั่งไปเขาส่งมาปั๊บไม่ตรงกันบางทีไม่ส่งด้วย
อืม
เราก็ต้องพยายามหาคนที่เรารู้จักกันจริงๆคุยกันจริงๆ
อืม
แล้วไม่มีใครเขาสอนกัน ผมเรียนรู้มาจากตัวเองบ้างมาจากเพื่อนๆบ้างนะครับ
ฮะ อืม
แล้วก็เรียนจากหนังสือบ้างหนังสือนี่ผมซื้อเยอะมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความภูมิใจแล้วก็รักมากกับนาฬิกาเรียนรู้มากเท่าไหร่มันก็ทำให้เราฉลาดมากขึ้นแล้วเราก็สามารถจะ
ครับ อืม ฮะ ฮะ
เล่นของที่สบายใจมากขึ้นถ้าเราไม่รู้เราไปซื้อมาก็เหมือนกับเรือนแรก
ฮะ
ก็ไม่ได้อะไรเราเสียเงินเป็นว่าเล่น
ครับ
ซื้อมาในราคาถูกไม่แพงแต่พอรวมตัวแล้วแพงมหาศาลเพราะฉะนั้นเวลาซื้อ Vintage จะต้องซื้อที่
อืม
match และตรงปีเท่าที่สุดที่จะทำได้
เอ๊ะแต่ถ้าสมมุติเป็นการเอา part จากตรงนู้นตรงนี้มาใส่แล้วก็มาคือมันโอเคทุกอย่างมันตรงรุ่นแล้วแหละแต่หมายถึงว่าถ้ามารวมกันอย่างเงี้ยมูลค่ามันยังมี
ไม่ได้
value อยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่น่าจะมีครับเรามีครับแต่ว่าไม่มากถ้าถามว่าเรา
ถ้ามาเปรียบเทียบกับเรือนที่มาเป็นดั้งเดิมโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนอันนั้นจะ
ใช่
มีมูลค่าสูงกว่า
ฝรั่งจะถูกเรียกว่าแฟรงเกนสไตน์เป็นแฟรงเกนก็คือสินค้าที่คุณเข้ามามันเป็นแฟรงเกนแล้วเพราะคุณเอาตัวนู้นใส่มายำตัวนี้ใส่ปั๊บ
อ๋อเขาเรียกแฟรงเกนสไตน์อ๋อ
นี่แฟรงเกน เป็นแฟรงเกนมาถึงปั๊บฝรั่งดูปุ๊บบอกแฟรงเกนผมไม่ซื้อคุณละ
อ่า
ไม่ซื้อคุณละเพราะว่าคุณไปนั่นมา
อ๋อ อืม
แม้กระทั่ง insert ตัวนี้เป็นเดนิมเป็นยีนสีมันต่างกัน
อืม ฮะ ฮะ
ไม่ได้อยู่ๆมามันสีอย่างนี้
ครับ
มันสีมันมาจากการที่เขาใส่มาแล้วใส่มาแล้วก็
อืม อืม
มันเก่ามาแล้วก็มันสีมันจางซีดลงมา
ฮะ ครับ ครับ
match มันสวย
ครับ
Vintage ก็คือมนต์ขลังเสน่ห์ของมันคือการที่มันเป็นของเก่า
อืมอ่ะ
ครับ
รุ่นต่อมาเลยครับ
รุ่นต่อมา
อ่ะ
ครับ
รุ่นต่อมาเลยครับ
รุ่นต่อมาตอนนี้ชีวิตเรากลายไปแล้วผมมาเป็น GMT ไปแล้วผมคิดว่ามันต่อมามันต้องเป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีและควรจะมีในการที่จะเล่น Vintage ก็คือ 5513
Submariner
Submariner เลย
Submariner ยังไงก็ต้องมี
ครับ
ถ้าคุณจะเล่น Rolex ยังไงก็ต้องมีสักหนึ่งเรือน
ยังไงก็ต้องมีเพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบสตาร์ทมาจากอะไรจากเจมส์บอนด์
อ่า ฮะ
นะใส่กันแล้วรู้สึกเท่นะมัน
อ่า โรเจอร์มัวโรเจอร์มัวอ่า
จะมี classic dome
ครับครับ
classic dome
ฮะ
กระจกอันนี้คือภูมิใจเสนอคือ5513ไอ้ตรงนี้มันมีความต่างก็คือหน้าปัดมันเป็นสีทอง มันถูกเขียนด้วยทองกิ้วก็คือทองตัวอื่นๆธรรมดาอาจจะเป็นตัวรุ่นใหม่ๆก็อาจจะเป็นสีขาว
อ่า ฮะ ครับ
แต่นี่พิเศษตรงที่หน้าปัดเป็นสีทอง
คือถ้าจะเล่น Submariner พี่แนะนำว่ายังไงคือเริ่มถ้าเริ่มต้นได้จริงๆคือให้เริ่ม5513นี้นะฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ควรจะเล่น5513เพราะ 513มันหลากหลายมาก
อืม อืมอืม
แล้วมันพอจะมีอยู่ในตลาดที่พอจะหาได้
อ
แล้วก็ไม่น่า
แล้วมันเป็น iconic เลยไหมฮะ
ถ้าให้เป็น iconic แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลอกกันไม่ได้พูดจริงๆง่ายมากในการดู
อันนี้โดมนะฮะ
ครับเป็น Superdome ครับจะเป็นกระจกจะต้องเป็น T19 เท่านั้น ไม่ใช่ T39 กระจกก็สำคัญ
T19 T39 มันคือมันแปลว่าอะไรฮะ
มัน เป็นเบอร์
เบอร์ฮะ
ใส่ต้องเป็นเบอร์นี้ต้องเป็นเบอร์นี้ถ้าคุณไปใส่เบอร์อื่นก็ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยเป็น Superdome โดมเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ ฮะ
แต่เป็น Sea Dweller จะต้องเป็น T30 T39
อ๋อ
อันนี้เป็น T19 โดมต่างกัน
ขนาดก็จะรูปแบบรูปทรงก็จะต่างกัน
ใช่ครับกระจกตัวนี้หายากมากทุกวันนี้
อ๋อ
คือซื้อ Rolex ก็ต้องซื้อกระจกเก็บไว้ด้วยเพราะ2ปี3ปีครั้งกระจกมันอาจจะมีรอยร้าว
อืม อืม
moisture จะเข้าไปทำให้เสี
อืม อืม
ยหน้าได้ patina อาจจะเสีย
ครับ กระจกนี่คือโทษมันเป็นพลาสติกป่ะฮะ
เป็นพลาสติกเป็นเซลลูลอยด์ครับ
เป็นเซลลูลอยด์นะฮะ
ครับส่วนใหญ่ถ้าเป็น Vintage เนี่ยสมัยเราเนี่ยเราบอกความตรงๆว่ามันต้องเป็นพลาสติก
อืม
มีรู
ฮะ
แล้วก็4หลัก ไอ้นี่ 5513ไอ้ 1675มันก็4หลักถ้ามากกว่านั้น
513 สี่หลัก5513 แล้วก็มีรู
ใช่แล้วก็มีรู
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้คนเริ่มมาบัญญัติศัพท์ใหม่ว่าตั้งแต่ปี 90 ลงไปเรื่อยๆเป็น Vintage ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าอะไรตรงนี้มันจะเป็น
ครับ อืม
expandable ยืด
<laughs> ไม่เคย
อันนี้เป็นสาย
เอ๊ะเป็นยืด
rivet นะครับอันนี้เฉพาะสายของมันเนี่ยก็ปี
อ๋อ
62 63 นะครับผมเป็นคนค่อนข้างชอบสายนาฬิกา
โอ้โห
สมัยก่อนเล่นพนารายก็ มีสายเยอะมาก
อืม
ชอบมากก็คือหันจากสายหนังก็มาเล่นเป็นสายเหล็ก
สายมันบ่งบอกถึงรุ่นได้ไหม
ได้ครับ
บ่งบอกได้
match เลยครับจริงๆแล้ว
อันนี้ match เลยของมันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ5513ต้องส่วนใหญ่ถ้าเป็น meter first meter first คือตัวเลข200ขึ้น meter first มันน่าจะเป็น
อืม
rivet แต่ไม่ใส่ rivet ก็ได้เป็นตัวอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าให้เลือกกันตรงๆ rivet มันจะสวยกว่าคลาส สิก
meter first หมายความว่าที่มันบอกเรียกว่าดำน้ำได้ลึกเท่าไหร่เนี่ย
200
ต้องเป็นเมตรก่อนมันจะมีเมตรกับ
ครับ
feet ใช่ไหมฮะ
ครับมี feet first meter first
feet อ๋อเขาเรียกอย่างนี้ meter first ก็คือ 200เมตรก่อน
ถ้า 200 200เมตรก่อนพอหลังจาก200ปั๊บมันกลายเป็น600เขาเอา
อ่า
feet ขึ้นหลังขึ้นก่อนก็แล้วก็เรียกว่า
อ๋อ
feet first
อ๋อ
อันนี้
ฮะ
meter first ก็คือ200ก็ 200ก็บอกแล้วว่ามันเป็นรุ่นแรกเลย
ครับ อันนี้นะฮะ
ได้แค่200เมตรเองสมัยนี้ไปถึงอย่างนาฬิกาคุณนี่ก็ซัดเข้าไปก็
อืม ผมฮะ
4,000 กว่าแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ไปไม่ถึงแล้วฮะใส่ <laughs> มันคงดำไม่ถึง
อาจมน้ำตายก่อน
ครับ
ครับ
โอ้งามมาก5513 พอเริ่ม5513 เสร็จปั๊บ
ครับ พอ 5513แล้วก็
ต่อเลยฮะ
นี่ครับตัวนี้เป็นอันนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆเพราะว่าอันนี้เป็น 1680 Red
ที่เขาเรียกกันว่า
นะฮะ
Red Sub
Red Sub มันเป็นอะไร
หายากมากนะพี่
มันก็ยากครับ ยากคือหาที่ดีๆ หาที่สภาพสวยๆ หาที่ได้
ฮะ
ตรงกับในใจเราที่เราอยากได้ ผมเป็นคนชอบสีเหลือง เพราะฉะนั้นสีเหลืองผมชอบ
อืม
แล้วตรงนี้ยังโชคดีที่ได้สีเหลืองแล้วยัง
ครับ
บังเอิญที่เราได้ insert ที่มันเป็น tropical dial ก็คือสีมันออกเป็นแบบว่า
อืม
สีออกน้ำตาลแล้ว กระจกก็เป็น top hat สูง มีตัว red sub สีแดง
ฮะ
อันนี้เป็น Mark 4 สายก็จะเป็น Float Link ตัวพับ ไม่เหมือนกับสายของคุณใส่ของคุณจะทึบ
ฮะ
แต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับมีข้างในไส้ที่มันพับอยู่
ครับ
1680 มัน discontinue มันเป็นรุ่นแรกที่มันเป็นสีแดง
หมายถึงตัวหนังสือไอ้
ตัวอื่นเนี่ย
Submariner เป็นสีแดง
Rolex ไม่ทำแล้ว สีแดง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันปีประมาณปีไหนครับพี่ Red Sub
ประมาณ 1971
อันนี้ก็
1971
อายุมากกว่าผมอยู่โอ้โหแต่สภาพกริปมากนี่ก็ไม่เคยขัด
มีขัดมาบ้าง มีขัดมาบ้าง
อ่า อ่าอ่า
ฮะมีขัดมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ขัดจนกระทั่งแบนถ้าถามว่าเราดูกันอยู่ที่ขา
อืม อืม อืม
ของตัวนี้ ถ้ามันลีบเกินไปก็คือถูกขัดมาเยอะแล้ว
ฮะ
แต่ถ้ามันยังหนาอยู่ก็แสดงว่าดู
อืมอืม ยัง อืม
เวลาเราดู Vintage เนี่ยเราต้องดูที่เคส
ฮะ
นะครับว่ามันมีการขัดไหม
ครับ
เราดูที่ตรงกันไหมตรงปี
ครับ
แล้วเราดูที่สาย
อืม
นะครับ
สายมีส่วนสำคัญเหมือนกัน
มีความสำคัญ
ครับ
ครับ
มาถึงเรือนสุดท้ายตรงนี้ฮะ
อันนั้นก็
เป็นเรือนรุ่นพี่ของที่ผมใส่อยู่
ใช่เป็น Sea Dweller Rail Dial เป็นหน้าปัดมันจะพิเศษ
ยังไงครับ
พิเศษกว่า พิเศษจะเห็นได้ว่าตัว C กับตัว C เนี่ยมันตรงกัน รุ่นนี้เป็น Mark II นะครับ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยมันมาจากบริษัท Stern
ฮะ
Stern ถ้าเราเข้าใจกันก็ Stern เนี่ยเป็นคนที่ take over Rolex อยู่ในช่วงเวลานั้น
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะผลิต Comex
โคมิกส์มันคืออะไรฮะ
Comex ก็เป็นบริษัทขุดเจาะ ทอง เขาสร้างนาฬิกาตัวหนึ่งขึ้นมา คือเขาอยากจะเอานาฬิกาตัวนี้
ฮะ
ให้กับพนักงานของเขา แต่ละตัวจะตอกโค้ดเลยหมายเลขของแต่ละตัว
โหงั้นเลย
โค้ดเลยให้สำหรับคุณมีโค้ดนี้โค้ดนี้โค้ดนี้ แล้วจะมีเป็น Comex ข้างหลังเนี่ย
ฮะ
มันก็จะมีตอกเลยว่าเป็น Comex หมายเลขอะไร
อ๋อเราจะรู้เลยว่าเรือนนี้เราให้คนนี้ไปอ๋อ
ของใครครับ เพราะฉะนั้นราคาในตลาดของ Comex เนี่ย
ฮะ
สูงมากก็คือแบบ ราคามันค่อนข้างสูง
ครับ
อันนี้จะหน้าเดียวกับ Comex เพียงแต่ว่าเขาเอาคำว่า
อืม
Submariner ออกใส่คำว่า Comex เข้าไป
อืม
นะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ย C กับ C ตรงกันเนี่ยเป็น Rail Dial หายากมากตัวนี้
โทษนะฮะขออนุญาตฮะ
เชิญครับ
C กับ C ยังไงฮะตรงไหนฮะพี่
ฮะเห็นคำว่า C ตัวข้างบนไหมฮะ ตัวบรรทัดที่ 3 C กับบรรทัดที่
อ๋อ
4 C มันตรงกัน ดูระดับความตรงแนวของมัน C กับ C ตรงกัน เห็นยังฮะ
อ๋อ
เห็นนะฮะ มันรูปร่างมันเป็นเหมือนรางรถไฟฝรั่งก็เลยเรียกว่า rail dial
อ๋
แล้วตัว F กับตัว T มันต่างกัน
ฮะฮะ
F มันจะสวยมี
ฮะ
ตัวโค้ง
ฮะฮะ
นี่เป็นคลาสสิกของมัน นะครับกระจกโดม
ฮะ ครับ
นะครับ
อ๋อแล้วก็มีฮีเลียมวาล์ว
ใช่มีให้ทั้งหมด
เล็กๆตรงนี้
ใช่ครับครับ อันนี้อาจจะเป็นรุ่นพี่ของคนแต่รุ่น R ดีกว่า
รุ่น R ดีกว่า
<laughs> ดีกว่าตัวนี้เยอะตัวนี้หายาก
ทำไมมาจับ C Dweller มันอาจจะเป็นคำถามที่
ผม ชอบอะไรที่มันเป็น ดำน้ำผมชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นดำ Submariner Sea Dweller เพราะ
อืม อืม
นาฬิกามันแฟชั่นแล้วมันฮิตตลอดกาล
ฮะ
ใส่ยังไงมันก็ไม่เบื่อใส่กับกางเกงยีนใส่กับเสื้อเชิ้ต
ฮะ
ใส่กับอะไรมันดูสุขุมลุ่มลึกข้อสำคัญคือราคารับรองว่าไม่มีวันตก
ครับ คือถ้าเล่นต้องเล่นถูกรุ่น
ถูกรุ่นทำตรง ทุกอย่างไม่มีวันตกราคาขึ้น ผมจะว่าตรงๆว่าราคาดีกว่าแบงค์ด้วยซ้ำดีกว่าเอาเงินไปฝากแบงค์ด้วยซ้ำไป
แต่พี่ซื้อมาพี่ก็ไม่ได้ขายเนี่ย
ครับแต่บางทีก็ต้องขายบ้างเพราะว่าที่บ้านไม่ชอบ เพราะว่าซื้อมาเยอะๆแล้วปัญหามันก็คือแบบซื้อมาแล้วถ้าเราไม่ปล่อยเอาไปบ้างเราก็ไม่สามารถจะซื้อใหม่ได้บางทีเราไปเจอที่ลึกกว่า ต่ำกว่าปีนั่นกว่าแล้วถูกใจโดน
อ๋อ คืออัปเกรดตัวเองมากขึ้น
ใช่เราก็ต้องซื้อเก็บตอนนี้เราต้องปล่อยบ้างแต่บางทีน้องๆก็ บางทีก็อยู่ในเว็บก็ถามผมเหมือนกันสุดท้ายก็อยากได้ก็
ฮะ
ผมตั้งใจปล่อยผมก็ปล่อยผมก็พยายามให้แต่ว่าผมปกติผมไม่ได้นักขาย
เป็นพี่ที่น่ารักมาก
ผมขายให้ในสิ่งที่ว่า
ถ้างั้น ฮะ
น้องเขารักจริงๆ
ครับงั้นผมจะรักเรือนไหนดีพี่ <laughs> อันนี้รักเรือนไหนพี่หัวเราะเลยนะครับเอาเป็นว่าผมถามอย่างนี้พี่ดีกว่า ถ้าวันนี้พี่จะต้องเดินทางไปเจอโรเจอร์มัวโอ้โห
มา
เจมส์บอนด์เลยนะฮะรุ่นใหญ่เลยนะฮะจะต้องเลือกหนึ่งเรือนที่จะไปใส่ชนเขาประจันเขาเลยนะฮะ เรือนไหนครับ จะต้องเลือกหนึ่งเรือนที่จะไปใส่ชนเขาประจันเขาเลยนะฮะ เรือนไหนครับ
ว่าเราไม่5513แน่ๆมันเป็นตำนาน
เพราะ
คือใส่ไปเขาคงรู้ว่าวันหนึ่งเขาเคยกอดผู้หญิงอยู่แล้วเขาใส่513อยู่ในโค้ด
อ่า
เขากอดผู้หญิงอยู่ด้วยนาฬิการุ่นนี้
อืม
สวยเท่านี้
ฮะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าของเก่านี่มันมีคุณค่าทำให้เขาย้อนคิดไปว่าเฮ้ยสมัยนั้นนะใช่ไหมเรารู้สึกว่าอันนี้แหละปะทะกันได้
ครับ ปะทะกับพี่โรเจอร์มัวได้ สุดท้ายครับพี่ตั้มครับคำว่าเวลา มันมีความหมายกับพี่ตั้มยังไงครับ
ในเวลาของผมเนี่ยมันทำให้ผมโตขึ้น นะครับเวลาเก่าๆกับเวลาใหม่ๆสมัยก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลามันผ่านตัวเรามาตลอดเวลา ยิ่งโตขึ้น เราก็มีความรู้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาแต่ละเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องใช้เวลาให้มีคุณค่ามากที่สุดสะสมเอาประสบการณ์เอาความรู้เอาความสามารถ มาใช้กับเวลานั้นให้ถูกที่ถูกเวลา
ฮะ
แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเนี่ยมันมีค่ามากที่สุด
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่านาฬิกากับยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรคำตอบก็คือเมื่อปี 1953 นะครับคนที่นำทีมขึ้นพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์มิสเตอร์เอ็ดมันด์เฮลเลอรีนะครับและเชอร์ปาเทนซิงโนเกนะครับได้สวมนาฬิกา Rolex รุ่น Explorer ขึ้นยอดเขาในครั้งนั้นด้วยครับและแน่นอนฮะวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกานะฮะ Rolex รุ่น Explorer 1 รหัส 114270 เรือนนี้ครับ นาฬิกา Rolex Explorer 1 รหัส 114270 เรือนนี้นะครับ มีตัวเรือนขนาด 36 มิลลิเมตร หน้าปัดพื้นสีดำสนิท พร้อมหลักแบบ Explorer Type เลขอาราบิกนะครับ ที่เรียกกันติดปากว่าหน้า 369 พร้อมพรายน้ำแบบ Super Luminova บอกเวลาแบบ 3 เข็มครับ เข็มเป็นแบบรุ่นสปอร์ต โดยเข็มชั่วโมงเป็นทรงแบบ Mercedes Hand กระจกหน้าเป็นแบบ sapphire สามารถกันรอยขีดข่วนได้ สังเกตได้ว่า Rolex Explorer 1 มีเอกลักษณ์ตรงที่ไม่มีช่องบอกวันที่ บางท่านชื่นชอบเพราะความเรียบง่ายลงตัวนะครับ และไม่มีเลนส์ขยายวันที่มาเกะกะสายตา กลไกครับเป็น Rolex In-house รหัส 3130 เดินด้วยความถี่ 4 เฮิรตซ์หรือว่า 28,800 ครั้งต่อชั่วโมง เที่ยงตรงผ่านมาตรฐานโครโนมิเตอร์ สาย Oyster พร้อมบานพับแบบ Double Lock เช่นเดียวกับรุ่นสปอร์ตเรือนใหญ่ หากคุณเป็นนักเดินทางและชอบการผจญภัยนะครับ ลองไปดู Rolex Explorer 1 เรือนนี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องยิ้มให้คุณอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้ ขอขอบคุณห้องอาหารจีนหนานหยวนโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนนะครับ อย่างที่แขกรับเชิญของเราบอกเวลาคือการเรียนรู้ ถ้าคุณอยากจะเชี่ยวชาญในเรื่องไหนก็แล้วแต่จงใช้เวลาเรียนรู้กับมัน นี่คือรายการ Talk Time พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ